สวัสดีสมาชิก ชี้ช่องรวยทุกท่านนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรสองตัวบน นะครับที่ให้ไป ก็จะมีสูตรเข้าอยู่ สองสูตรนะครับ สูตรหลุดอยู่หนึ่งสูตรนะครับเราก็ ไปตัดตัวถูกทิ้งนะครับ ผลที่ออกก็คือ สี่เจ็ดตัวนี้นะครับ ถูกที่สูตรที่ถูกอยู่ก็จะเป็น สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าเจ็ด สิบหน่วย สูตรที่สองเข้าสี่นะครับส่วนสูตรที่สาม ก็หลุดไปนะครับ ไม่เข้า ครับสูตรนี้ผิด นะครับแต่ก็ตัดตัวถูกทิ้งไปสำหรับ เเลขเด่นเดินดีนะครับ เดินดีหลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วก็ได้ สี่เจ็ดนะครับถ้าใครไปย้อนดูสูตร ที่ผมโพสต์ไปนะครับก็เข้าทั้งสิบ เข้าทั้งหน่วยนะครับสี่เจ็ดถูกทั้งคู่ นะครับ สี่เจ็ดถูกทั้งคู่ นะครับ สำหรับงวดนี้ ก็จะมาคำนวณเฉพาะ สูตรที่หนึ่ง และสูตรที่สอง นะครับส่วนสูตรที่สามเราจะตัด ทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่า สูตรหลุดไปแล้วนะครับอาจจะ ลองคำนวณดู นะครับย้อนดูสักงวดสองงวดถ้าสูตรยังกลับมาใช้ได้ก็ เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถนำกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ เรามาย้อนดูนะครับสูตร ที่หนึ่งและสองกันนะครับสำหรับ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาจะได้ทราบว่ามีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งก็คือใช้ แปดนะครับ แปดคงที่นะครับบวกหลักสิบบนนะครับ บวกได้เท่าไหร่นะครับลด หนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ ลดหนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้ม นะครับ ส่วนสูตรที่สอง ก็คือใช้ หลักหมื่นบนนะครับบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่นะครับบวกค่าคงที่ห้า หก และเจ็ด นะครับ ส่วนสูตรที่สามตัดทิ้งนะครับ หลุดไปเมื่อ งวดที่แล้วนะครับ นะครับ หวยออกศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า สิบหน่วยก็เข้าทั้งศูนย์เข้าทั้งเก้านะครับสูตรที่สองก็เข้าเก้านะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ ใช้แปดนะครับบวกหลักสิบบนนะครับ ได้แปดนะครับศูนย์บวกแปดได้แปด แปดลด ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งนะครับ สองบวกแปดได้ศูนย์นะครับบวกค่าคงที่ห้าหกเจ็ดก็คือได้ห้าหกเจ็ดนะครับ งวดถัดมาออกสี่ห้าเก้านะครับ งวดที่หนึ่งเอ่อสูตรที่หนึ่งเข้าเก้านะครับ สูตรที่สอง เข้าห้านะครับห้าเก้า นะครับ สำหรับ สูตรเด่นสิบหน่วยงวดนี้ได้เก้านะครับ ได้เก้าเข้านะครับ งวดที่สามก็คือห้าบวกแปดนะครับ ได้สามลดแต้มเพิ่มแต้มสอง สาม สี่นะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้เก้าบวกแปดนะครับเท่ากับเจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้า เก้าคงที่นะครับได้สอง เจ็ดบวกหกได้สาม เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับสอง สาม สี่ นะครับส่วนสูตร เด่นสิบหน่วยเดินดีหลักหน่วยนะครับได้สี่กับเจ็ดนะครับ ออกเจ็ด สาม เจ็ดสูตรที่หนึ่งเข้าสามนะครับ สูตรที่สองเข้าสามนะครับ สูตรนี้ เข้าเจ็ดนะครับ นะครับงวดที่สี่เหมือนเดิมนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับเอาแปดบวก หลักสิบนะครับ ได้หนึ่งนะครับลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลัก หมื่นนะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ สี่บวกห้าได้เก้านะครับบวกค่าของที่ห้า หก เจ็ด ก็ได้สี่ ห้า หกนะครับ สูตรเด่นสองตัว เดินดีหลักหน่วยได้สองกับห้า สองกับห้านะครับ หวยออกแปด สอง ห้านะครับสูตรที่หนึ่งเข้าสองนะครับ สูตรที่สูตรที่สองเข้าห้านะครับ สูตรที่ สามเข้าทั้งสองทั้งห้านะครับ นะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือใช้แปดบวกหลักสิบนะครับได้ศูนย์ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สอง นะครับก็คือใช้หลัก หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งก็คือห้านะครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกบวกค่าคงที่ห้า หก เจ็ดนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองไอ้สูตรที่สามนะครับได้สามกับหกนะครับ ออกแปดหนึ่งหกนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเข้าหนึ่งนะครับ สูตรที่สาม เข้าหกนะครับตรงนี้เข้าหก ครับ ก็คำนวณ เหมือนเดิมนะครับงวดที่หก สูตรที่หนึ่งก็แปดคงที่นะครับบวกหลักสิบได้เก้านะครับลดลดแต้มเพิ่มแต้มครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยนะครับ คำนวณแล้วได้หกเจ็ดแปดนะครับ สูตรที่สามนะครับได้เจ็ดกับศูนย์นะครับ งวดถัดมาออกสี่หกศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งถูกศูนย์นะครับ สูตรที่สองถูกหก สูตรที่สามถูกศูนย์นะครับ ถูกศูนย์ งวดที่เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับแปดบวก หลักสิบนะครับได้สี่ ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับสามสี่ห้า นะครับสูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือแปดบวกเก้าได้เจ็ดนะครับบวกค่าคงที่ห้าหกเจ็ด นะครับก็คือสอง สาม สี่ ส่วนสูตรที่สามเด่นหนึ่งกับสี่นะครับเดินนี้หลักหน่วย ครับออกเจ็ดหกสี่สูตรที่หนึ่งถูกสี่นะครับ สูตรที่สอง ถูกสี่นะครับ สูตรที่สามก็คือถูกสี่นะครับ งวดที่แปดนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือใช้แปดบวกกับหลักสิบบนนะครับแปดบวกหกเท่ากับสี่นะครับ สี่ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับสี่ สาม ห้านะครับสูตรที่หนึ่งได้สาม สี่ ห้าสูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบนบวกกับหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่นะครับ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับบวกค่าคงที่ห้า หก เจ็ดวันนี้ก็ได้สาม สี่ ห้าครับ ส่วนสูตรที่สามได้เด่นสองกับห้านะครับ วัถัดมาออกนะครับเก้า สาม สอง สูตรที่หนึ่งถูกสามนะครับ สูตรที่สอง สองถูกสามนะครับ สูตรที่สามถูกสองนะครับ สูตรที่เก้านะครับ ใช้แปดบวกสามหลักสิบนะครับแปดคงที่ได้ศูนย์ ลดแต้มได้ได้หนึ่งนะครับลดแต้มได้ลดหนึ่งแต้มได้ศูนย์เพิ่มหนึ่งแต้มได้สองนะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ เจ็ดบวกแปดได้ห้าบวกค่าคงที่ห้า หก เจ็ดก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนกันนะครับส่วนสูตรที่สามคำนวณได้ สี่กับเจ็ดนะครับ งวดถัดมาออกศูนย์ศูนย์สี่นะครับ สูตรที่หนึ่งถูกศูนย์ สูตรที่สองถูกศูนย์นะครับ สูตรที่สามถูกสี่นะครับ งวดที่สิบนะครับสูตรที่หนึ่งก็คือใช้แปดบวกหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ แปดลดแต้มนะครับเป็นเจ็ดเพิ่มแต้มเป็นเก้าครับเจ็ดแปดเก้า นะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลัก หมื่นนะครับบวกกับ หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือหก ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดได้หกเจ็ดแปดนะครับสูตรที่สอง และสูตรที่สามคำนวณได้สี่กับเจ็ดนะครับ คำนวณได้สี่กับเจ็ด งวดถัดมาออกอะไรครับ หกแปดสี่นะครับสูตรที่หนึ่งถูกแปดนะครับ สูตรที่สองถูกแปดนะครับสูตรที่สามถูกสี่นะครับ งวดที่สิบเอ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งก็คือใช้แปด บวกแปดก็คือบวกหลักสิบนะครับแปดคงที่บวกบวกหลักสิบ นะครับได้หก ลดแต้มนะครับได้ห้าเพิ่มแต้มได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบนบวกกับหลักหน่วยสามตัวหน้าที่หนึ่งก็คือห้านะครับสามบวก ห้าคือแปดบวกค่าคงที่ห้าหกเจ็ดนะครับได้สามสี่ห้านะครับสูตรที่สอง สามสี่ห้า สูตรที่สามได้ห้ากับแปดนะครับ พอถัดมาออกอะไรครับหกห้าศูนย์ นะครับสูตรที่หนึ่งถูกห้านะครับสูตรที่สองถูกห้านะครับ สูตรที่สามก็ ถูกห้านะครับ งวดที่สิบสองนะครับ เหมือนเดิมครับใช้แปดคงที่นะครับ บวกกับหลักสิบ นะครับ บนได้สามนะครับ นับลดแต้มได้สองนะครับนับเพิ่มแต้มได้สี่ สอง สาม สี่นะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลัก หมื่นบนนะครับบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับบวกค่าคงที่ห้า หก เจ็ดนะครับได้สอง สาม สี่นะครับ สูตรที่สามได้สองกับห้านะครับ งวดถัดมา ออก หนึ่งศูนย์สองนะครับ หนึ่งศูนย์สอง สูตรที่หนึ่งเข้าสองนะครับ สูตรที่สอง เข้าสองนะครับ สูตรที่สามก็เข้าสองนะครับ นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็นะครับ ก็คือแปด บวกหลักสิบก็คือได้แปดนะครับแปดลดเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็คือเจ็ดเพิ่มแต้มก็คือเก้า นะครับสูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง แปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับบวกค่าคงที่ห้า หก เจ็ด ตามสูตรก็ได้สามนะครับสี่ ห้า ส่วนสูตรเดินดีหลักหน่วยนะครับก็คือได้สี่กับเจ็ดนะครับ งวดถัดมาออกอะไรครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับออกเก้า สี่ เจ็ด สูตรที่หนึ่งถูกเจ็ดนะครับสูตรที่สองถูกสี่ สูตรที่สามถูกทั้งสี่ทั้งเจ็ด นะครับ เรามาคำนวณ งวด งวดหน้านะครับที่จะถึงงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง แปดนะครับบวก ค่าคงที่แปดครับบวกหลักสิบบน นะครับก็คือได้สอง นับลดแต้มได้หนึ่งนะครับ นับเพิ่มแต้มได้สามนะครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลัก หลักหมื่นนะครับบวกกับหลักหน่วย นะครับหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วย ได้เจ็ดนะครับ บวกสองเท่ากับเก้าเท่ากับเก้านะครับ บวกค่าคงที่ห้า หก เจ็ดนะครับ เก้าบวกห้าได้สี่นะครับ เก้าบวกหกได้ห้านะครับ เก้าบวกเจ็ดได้หก นะครับงวดนี้ สูตรที่หนึ่งที่สองไม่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 ตรงกันนะครับจับ จับชนได้เลยนะครับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะครับ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับ สอง สี่ สี่ สองนะครับ สอง ห้า ห้า สองนะครับ สอง หก หก สองนะครับ สาม หนึ่ง อ่า สาม สี่นะครับสาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม สามหก หกสาม นะครับ จับชุดนะครับถ้าไม่มี สูตรผิดนะครับสูตรที่หนึ่งที่สองไม่ผิดนะครับยังเดินต่อ นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวบนก็จะออกอยู่ใน ชุดที่จับไว้ให้นี้นะครับ ส่วน สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม สูตรที่สามงวดนี้คำนวณได้ สามกับหกนะครับ สามกับหก เดินดีหลักหน่วยนะครับเดินดีหลักหน่วยสามกับหก นะครับ ชุดไหนมีสามกับหกนะครับอย่าไปตัดทิ้งนะครับ ก็ตัวไหนมีอยู่ก็เป็นตัวรองนะครับเดี๋ยวจะเหมือนงวดที่แล้ว อาจจะมีสูตรหนึ่งสูตรใดถูกแล้วผิดแล้วก็เข้าได้นะครับ ก็ตัวเด่นสามกับหกก็จะมีสามสี่ สี่สามนะครับ สามห้าห้าสามนะครับ สามหกหกสามนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ สองหกหกสอง นะครับเป็นตัวเด่น สูตรจะเดินดี หลักหน่วยนะครับส่วนใหญ่จะมาหลักหน่วยก็ เลขไหนที่มีสามหกหลักหน่วยก็เน้นหน่อยนะครับสี่สามนะครับ ห้าสาม หกสาม สามหก นะครับ หนึ่งหก สองหก นะครับ สำหรับสูตร ที่ได้คำนวณได้สามกับหกนะครับ อันนี้ได้โพสต์งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ไปแล้วนะครับลองไปติดตามดูผลงานสูตรได้นะครับ ผลงานสูตร ที่คำนวณได้สามกับหกได้นะครับ ในช่องชี้ช่องรวยนะครับท่านสามารถกดติดตามและเข้าไปในช่องชี้ช่องรวยแล้วก็เข้าไปกดไปดูสูตรเดินดีนะครับ เด่นบนเดินดีหลักหน่วยบนได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ นะครับ ก็เน้นย้ำนะครับสูตร มีหลุดมีเข้านะครับขอให้ท่าน นำไปซื้อ นะครับด้วยความระมัดระวังนะครับผม ขอให้ท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอย่างน้อยๆก็ถ้าสูตรเข้าท่านจะอาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ตั้งต้นสองตัวท้ายไปแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณสมาชิกที่ ให้คำแนะนำติชมต่างๆนะครับรวมถึงได้กด ติดตามชี้ช่องรวยนะครับ ชี้ช่องรวยก็จะนำสูตรดีๆนะครับมาให้กับสมาชิกได้ใช้ ในการคำนวณเพื่อ หาเลขเด่นนะครับเมื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ